เห็นสิงพี่น้อง
มันๆ ได๋
ในไส
นี่
เออ
เย็นสิง
พอดีจิ๋วซ่ำนี่นะ
พอดีจิ๋ว พอดีแซ่บ
เอาแม่จิ๋ว
ต้มซั่ว
จิ๋ว
เอา
มาเอาแม่ คันบ่คาว่าย่านเฮาเอาเลยนี่ ห่วย บ่ได้ บ่ได้กินได้
เอาโลด ไปทางสิมีผู้กิน
ไปให้แกะกับเป็ดเบิ่งแน่นี่
เออ
โอ้ย
อันจิ๋วหันว่านี่แหละ
บ่อยากจำน้ำ
เฮ็ดได้ซะ
เอา เฮาสิเบิ่งวิธีตัวเอา
ตัวสิเอานั่นได้เฮ้ย
หาใหม่ก่อนไหม
ผูกเชือกให้เฮายาวๆ สิแก้ไปให้แกะอยู่
เอ้ย
บ่แล้ว
เบิ่ง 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 เบิ่งนำกัน บ่สุขุสุคน นายพรานสิเอา อึ๊บ นี่ ยังบ่ เฮ้ย เฮ้ย ว่าจังซั่นเด้อ เฮ้ย เฮ้ย
อย่าให้มันเกี่ยวมาพี้ใด
ใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่เติบ เอ้ย จับยึงดูจิ๋ว เฮ้ย บาดโธ่
อย่ามาย่างใกล้เฮานี่พี่
โอ้ย เฮ้ย ว่ามึงดูจิ๋ว ว่ามึงดูเฮ้ย
โอ้ย บ่ได้ว่าดอก
บ่ว่า โตใหญ่เติบพี่น้อง นายพรานจิ๋วเฮ็ดแล้ว เย็นสิงเพิ่น มันเป็นโตแล้วเด้อวะ
เอาได้เลย
มึงเฮ้ย เออ อ้ายยะ อ้ายยะ อ้ายยะ
พระเจ้าให้ทรมานสัตว์พี่น้องเด้อ
สงวนบ่
มีสัตว์สงวน
มีแต่กะปอม
เอานี่กะปอม
อุ้ย อุ้ย
กะปอม เอาไอ้กะปอมนี่
โอ้ย โอ้ย ถือเอาเฮ้ย เสียสละถือเอา
เอาเลย
โอ้ย
เนี่ยเขาได้บาด อีหยังอยู่เพิ่น
ให้กันยับหนีว่าซั่น มาอ้วนสิเอากะปอม
มาแม่ ไป มันทะไล
เดี๋ยวลงมาเลย
บ่ไป บ่แล่น บ่แล่น บ่แล่น
คุบมา
บ่แล่น บ่แล่น
บ่แล่น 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 คุบปั๊บ หักขามันเลย
กบไปแล้วนะ
ฮะ
กบอยู่
ตัวใหญ่บ่เฮ้ย อ๋อโถ คุบเลยไหม
จะด่าไวๆ ไป
บ่เห็นให้มันเต้นกับตัวกัน เฮาบ่เห็น
กะปอมกา เอ้ย กะปอมคอแดงพี่น้อง มันบ่อ้วนหมานพี่น้อง กะปูคาย ใส่ไล่ก่อน จังสิปล่อยให้เบิ่งแน่
อ้าว มันแล่น
อุ้ย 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 ไล่จับ <laughs> เอาเมื่อตอนหลาน ตัวไข่บ่จ๊ะ
บ่ มันเป็นลูกแล้ว
เป็นลูกแล้ว ปล่อยลูกแล้ว เอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวของโปรดให้ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง กะปูคาย ถ้าผู้ใดอยากเห็น นี่คือกะปูคาย เอ้า เสร็จ